เกริ่นไปตั้งแต่ช่วงต้นฮะเอาเป็นว่าเป็นเตือนภัยกันไว้เป็นอุทาหรณ์กันด้วย
ค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจคุมเซียนพระนักตุ๋นส่งศาลคาดมีคาดว่ามีคดีเพิ่มอีกนับร้อยล้านเลยค่ะ จากกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจแกะรอยตามจับนายธนพลคำพิรานนท์หรือวงการเซียนพระเรียกว่ารุดนครสวรรค์ อดีตหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินพระของสมาคมพระเครื่องไทย พร้อมด้วยนางอมรรัตน์คำพิรานนท์ภรรยา จับได้ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ หลังหนีคดี พรบว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คต้องหาว่ามีการกระทำผิดฐานฉ้อโกงและร่วมกันยักยอก รวมถึงฉ้อโกงตามหมายศาลแขวงนครสวรรค์และ ศาลแขวงนนทบุรี เมื่อเดือนมีนาคมและเมษายนที่ผ่านมา มูลค่าคดีกว่า สามร้อยแปดสิบ ล้านบาท โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบจังหวัดนครสวรรค์ได้นำตัวสองสามีภรรยา มาส่งให้กับพนักงานสอบสวนสถานีภูธรเมืองนครสวรรค์ เพื่อเตรียมส่งศาลแขวงนครสวรรค์ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ด้านนายบุญยืนนะครับนักธุรกิจผู้เสียหายบอกว่ารู้จักกับนายรุตนครสวรรค์ในฐานะวงการพระเครื่องซึ่งตัวนายรุตเองครับเคยมีตำแหน่งในวงการที่น่าเชื่อถือแต่ตัวนายรุตได้ก่อเรื่องไปทั่วนะครับจนมีการแจ้งความเกิดขึ้นในหลายท้องที่ซึ่งตนเองก็เคยโดนนายรุตเอาพระปลอมมาหลอกจำนำโดยอ้างว่าเป็นพระแท้พอเมื่อไปเช็คหลายๆที่ก็ทราบว่าเป็นพระปลอมจนมีการแจ้งความกันเกิดขึ้นครับแต่ทางนายรุตก็ยังไม่ชดใช้เงินคืนแต่อย่างใดจนได้ข้อตกลงกันว่านายรุตจะนำพระเครื่องของตนเองจำนวน ห้าร้อยหกสิบสี่ องค์หรือ สามร้อยแปดสิบ ล้านบาทเนี่ยนะฮะไปปล่อยบูชากลับนำเงินไปใช้จ่ายส่วนตัวไม่ยอมเงินมาคืนตามที่ตกลงกันไว้จนมีการแจ้งความอีกครั้งนะครับซึ่งในวันนี้ศาลนะครับได้นำตัวนายรุตที่หลบหนีนะที่ไม่ยอมมาขึ้นศาลก็ทราบว่านายรุตกับภรรยายังก่อคดีแบบนี้ในวงการพระเครื่องได้รับความเสียหายอีกหลายคดีครับมูลค่ารวมกันอีกหลายสิบล้านล่าสุดนี้ครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจนครสวรรค์รับตัวนายธนพลหรือรุตนครสวรรค์ส่งตัวให้ศาลแขวงจังหวัดนครสวรรค์แล้วเผยพฤติการก่อนถูกจับใช้ชีวิตติดหรูซื้อรถซุปเปอร์คาร์เงินสดหลายคันครับหลังทราบข่าวรุตนครสวรรค์ถูกจับคาดว่าจะมีเจ้าเจ้าหนี้นะครับทยอยแห่แจ้งความเพิ่มอย่างต่อเนื่องนั่นเอง